ติดเกจวัดความร้อนเพิ่ม
ใช้วิธีติดเกจวัดความร้อน
แต่เราจะตัดท่อมะน้ำออกครึ่งหนึ่ง ใส่เจ้าตัวนี้เลย ข้างในก็เป็นท่อทางเดินธรรมดา ก็ติดเซ็นเซอร์ตรงหัว ใส่ยากมาก
ใส่ยาก ไม่เข้าเลย
เนี่ย มันจะระบีแต้มหน่อย มันใส่ง่าย ล็อกธรรมดา ตอนนี้เราก็ติดเจ้าตัวฝังเซ็นเซอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่เจ้าหัวเซ็นเซอร์ครับ หมุนไปเรื่อยๆครับให้มันล็อก เกจวัดความร้อนนะ ตอนนี้เราก็ลากสายแล้วก็จัดสายให้มันสวยงามนะครับ วางตำแหน่งในการจัดสายครับ ใช้ cable tie รัดเอา
ด้วยตำแหน่ง
ตำแหน่งนี้นะครับ ที่เราจะวางเจ้าเกจวัดความร้อนนะครับ
ไม่ใช่สวมเสียบธรรมดานะ ง่ายจัง
สายกาวเราก็ยึดตรงหัวน็อตไปเลยนะครับ แล้วเราก็ลากสายบวกมา
ไปหน่อยนะ
ต่อฟิวส์แล้วก็จะมาเดิน สายบวกเราก็จะมาผ่านที่ สวิตช์กุญแจนะครับ ตอนนี้เรากำลังหาสายไฟ บวกอยู่นะ หลังจากที่หาสักพักแล้วก็เจอนะครับ สายไฟบวก ที่เราจะมาต่อผ่านสวิตช์กุญแจเนี่ย
ลองสับสวิตช์แล้วใช้ได้แล้ว นี่ครับติดแล้ว